นักสู้แห่งลุ่มน้ำยาม หนุ่มน้อยหน้ามน คนสกลนคร New Sales Master นำพล ฤาไกรศรีสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้นำทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกทุกท่าน ที่อยู่ในห้องแห่งนี้นะครับผม วันนี้ดีใจมากนะครับ เพราะว่า วันที่ผมเข้ามาทำอะโทมี่เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ แล้วผมวันที่ผมมางาน Success Academy เมื่อปีที่แล้วครับผมประกาศว่า วันหนึ่งผมต้อง ทำ challenge ขึ้น Sales Master ให้ได้และจะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ให้ได้ครับ เพื่อ เป็นตัวอย่างให้แก่สมาชิกเพื่อให้เป็น ไอดอลของทีมงานผมให้ได้ครับ ตอนนี้ผมยังทำงานประจำอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับ ซึ่งผมใช้เวลาแค่ตอนเย็นวันละ 2-3 ชั่วโมง แล้วก็วันหยุดเพื่อที่ออกทำงานอะโทมี่เพราะว่า อันดับแรกที่ผมเข้ามารู้จักอะโทมี่เพราะว่าผมถูกป้ายยานะครับผม สปอนเซอร์ผมเอาน้ำยาล้างจานไม่ใช้ครับ ใช้ไป 3 วันครับ 3 วันหมด ผมขอซื้อท่านสปอนเซอร์บอกว่าไม่มีขาย ทำไมไม่มีขาย ผมบอกว่าอยากได้ใช่ไหมท่านก็บอกว่าเอาบัตรมาแล้วก็โทรศัพท์มา แล้วก็ให้ผมสมัครเองแล้วก็สั่งเอง ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าคืออะโทมี่ แล้วก็พา1อาทิตย์ผ่านไปก็ได้รู้จักกับสินค้าของเฮโมฮิมผลิตภัณฑ์เฮโมฮิม ซึ่งตอนนั้นผมมีปัญหาโรคเลือดเป็นโรคเลือดธาลัสซีเมีย ตอนนั้นผมเข้าเลือดมาแล้ว2 ปี แล้วผมรู้จักเฮโมฮิมผมทานไป3กล่องเล็กๆนะผม อาการหน้ามืดเวียนศีรษะผมหายไป ผมก็ จะดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วผมตัดสินใจซื้อมา1กล่องในราคา 3,000 บาท ผมทานไป2 เดือนครับ แล้วผมไปตรวจเลือด ค่าเลือดอะไรต่างๆ ที่หมอว่าผ่านมา 20 ปีผมไม่ดีขึ้น แต่ภายใน2 เดือนผมดีขึ้น ผมเลยไปถามสปอนเซอร์ว่า ผมอยากทำอะโทมี่ ท่านบอกว่าถ้าอยากทำอะโทมี่คุณต้องไปงาน Success Academy เท่านั้น ผมก็เลยตัดสินใจมา กลับไปหัวใจฟูมากเลยครับ ท่าน มาถึงผมก็ท่านบอกว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จ ต้องไปหาคนที่ประสบความสำเร็จ แต่คนแรกที่ผมเข้าหานะครับ ท่านสตาร์ จาตุรงค์เกิดรัตน์ครับ เพราะว่าถึงแม้ผมไม่หล่อขนาดท่านครับ ผมก็ต้องสำเร็จเหมือนท่านให้ได้ครับผม กลับไปหัวใจมันฟูฟ่องมากครับ ออกทำงานโอ้ชวนสมาชิกทีมงาน เราไปสปาหน้ากัน ไปถึงนัดทีมงานเป็นคุณครูครับ5 คนครับ พอไปถึง ทีมงานบอกไม่สบาย เอาแล้วทำไง ไปคนเดียวผมขี่รถไป ไปถึงเห็นหน้าผมลงจากรถ มาสปาหน้าครับ มองหน้าผมเลิกๆเก็บของกลับบ้าน ไปอย่างนี้เลยครับผม โอ้ไม่สำเร็จแล้วทำอะโทมี่ มาถามสปอนเซอร์ใหม่ครับ ทำไงครับถึงจะสำเร็จไม่สำเร็จแล้ว อยากสำเร็จใช่ไหมไปงานอีก ออกทำงานอีกออกทำงานออกทำงานออกทำงานแล้วก็เข้าร่วมงานเรียนรู้ผมก็ทำตามครับ ผมก็ทำตามแล้วก็ จนผมค้นพบว่าสิ่งที่จะประสบความสำเร็จให้ผมได้ก็คือ ผมต้องทำเกี่ยวกับ เฮโมฮิมแล้วก็น้ำมันปลาเท่านั้นครับ เพราะว่า ผมต้องเอาตัวเองเป็นเขาเรียกว่าผลิตผลของผลิตภัณฑ์ให้ได้ครับ เพราะว่าสปาหน้าไม่น่าจะรุ่งสำหรับผม ก็เลย ทำให้เกิดประสบความสำเร็จแนะนำไปคนก็บอกทำไมคุณถึงหายจาก โรคเลือดทาลัสซีเมียได้ ผมทานเฮโมฮิมเอามาดูร้อยเฮโมฮิม ขอซื้อหน่อยคนนั้นขอซื้อหน่อยขอซื้อหน่อยผมไม่ยากเลยคุณอยากซื้อเอาบัตรมาโทรศัพท์ มาสมัครเลย โหลดแอปเลยทำไงสั่งซื้อเอาสิครับ จะยากอะไร ก็สิ่งที่ผมเมื่อประสบความสำเร็จวันหนึ่งที่สปอนเซอร์ผมถามสปอนเซอร์ว่าสปอนเซอร์ครับผมอยากประสบความสำเร็จผมอยากขึ้น Sales Master ท่านบอกว่า คุณมีฝันที่ชัดเจนหรือยัง ผมก็นั่งคิดผมมีฝันที่ชัดเจนเลยแล้วผมกลับไปบ้านวันนั้นคุณแม่ไม่สบายครับคุณแม่ไม่สบาย แล้วคุณแม่อายุ69แล้ว แล้วผมก็คิดได้ว่า ถ้าเราจะประสบความสำเร็จอีก5ปี10ปีแล้วถ้าแม่เสียชีวิตไป ในความฝันผมอยาก มีเงินให้แม่อย่างน้อยเดือนละ 20,000 บาทคือทดแทนบุญคุณไม่ต้องให้แม่ทำงานหนักอีกแล้วและพาแม่ไปเที่ยวทำบุญ ซึ่งถ้ารออีก10ปีท่านรอไม่ได้ครับ ผมเลยตัดสินใจ challenge ขึ้น Sales Master เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วต่อไปผมจะมีเงินให้แม่ได้แน่นอนครับ และสิ่งหนึ่งที่ ผม ตัดสินใจ challenge เพราะว่า ถึงแม้ผมจะเป็นคนไม่เก่งครับคนไม่เก่งอาจจะไม่เก่งเท่ากับทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะครับ แต่ผมก็ยังทำได้และทุกคนเพราะว่าทุกคนทำได้แล้วก็ กับผมครับนายนำพลศรีขอประกาศเวทีแห่งนี้นะครับ จะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูลและจะรับเงิน30 ล้านภายใน5ปีข้างหน้าให้ได้ครับ ทุกคนก็ทำได้แน่นอนครับผมสวัสดีครับ